มาเจอฝูงเนี่ย สวายนะครับ เทโพนะครับเดี๋ยวเราลองตีดู นี่นะครับ กัด Micro Spoon King Frog เทโพนะครับลูกเทโพ เดี๋ยวเราปล่อยทีหลังนะ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Micro Spoon King Frog ก็ตีแล้วก็ปล่อย จมโคลงลงไปก่อนนะครับแล้วถ้าถ้ายังไม่ถึง ถ้ายังไม่ถึงพื้นนี่ไม่ต้องกอเดี๋ยวเขากัดตึกเอง ไม่โดนนะครับ ครับ แล้วก็ เวลาตีนะครับ แต่ผมไม่ได้เอา ยู แอล มานะผมก็ใช้คันชะโดนี่แหละแต่ว่าใช้ Micro Spoon นะครับก็ตีไม่ได้ไกลมากทำระยะได้อยู่นะ เราตีแล้วปล่อยทิ้งจมโคลงนะครับ คือตีเลยไปเนี่ยเลยที่ขึ้นไปเนี่ยแล้วก็ปล่อยทิ้งลงไปเดี๋ยวเขามีตัวเขากัดแน่นอนนะ แล้วก็ถ้าไม่กัดก็กอช้าๆนะครับแล้วก็หยุดสลับกัน ลองดูครับ โดนโดน โอ้โหนี่ครับ น่าจะมาแบบตบๆอะนะตบๆเหยื่อจะกินเหยื่อให้ได้นะ ตบเป็นติด โอ้โหตัวนี้มันกัดไม่ค่อยโดนนะครับผมเลยลองใส่เบ็ดสามทางเลย นี่เลย Micro Spoon King Frog ครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Micro Spoon King Frog นี่นะครับ คันชุดชโดนะครับของ G-Max Wolf ตัวใหม่พบกันเร็วๆนี้ หลอก G-Max Chiron สาย พี อี G-Max นะครับ ถักแปดบวกหนึ่ง พี อี สาม อันนี้เอาชุดชโดมาตกเลย ฟลูโรคาร์บอนของ G-Max เราชมกันต่อ เดี๋ยวเรามาลอง Vibration Junior กันนะครับ ไม่โดน นี่นะครับ นี่นะครับ สปูลเนี่ยมันก็กัดเหมือนกันแต่ไม่ค่อยโดนตัวเบ็ดนะ ก็เปลี่ยนเป็น Vibration Junior นะครับเต็มปากเลยเทโพ เราตีเนี่ยเราก็ปล่อยจมโคงไปก่อนนะครับ ปล่อยให้เหยื่อโรยลงนะเหยื่อค่อยโรยลงเนี่ยช่วงจังหวะนั้น ถ้า เราจะไล่ระดับเขารู้ด้วยนะครับว่าเขาจะอยู่ระดับไหนเนี่ย เราเคาะมาก่อช้าๆหยุดนี่นะครับก่อช้าๆหยุดแล้วกัด นะ ทีเนี่ย เจอขึ้นเราปล่อยเหยื่อโรยลงนะครับนี่นะกัดเลยนะครับ กัดไม่ค่อยติดครับตัวไม่ค่อยใหญ่นะ ถ้าตัวใหญ่จะกัดดีติดดีมากเลย ครับก็ สนุกดีนะครับตกสำหรับเทโพตกไม่ยากนะครับตกง่ายๆนะ ก็ แอคช้าๆหรือจมแอคจมโค้งได้หมด ก็ ตัวยังเล็กนะก็อันนี้ตก ให้ดูสนุกสนุกนะครับเดี๋ยว ไป ชมคลิปต่อไปตกปลาช่อนปลาชะโดกันต่อดีกว่า